สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ 23 มิถุนายน 2023 วันนี้ Fear and Greed Index ค้างอยู่ที่ 65 เหมือนเมื่อวานนะครับ วันนี้มี 3 ข่าวเบาๆ มาเล่าสู่กันฟังนั้นเพื่อน ข่าวแรกมาพูดถึง Ripple ล่าสุดมีข่าวว่า Ripple ได้รับอนุญาตในประเทศสิงคโปร์แล้วนะครับ ใบอนุญาตนี้เพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ด้านการชำระเงินในรูปแบบของ Digital Token เพื่อช่วยในการชำระซื้อสินค้าและบริการต่างๆ ใบอนุญาตนี้สามารถทำให้ Ripple นำเสนอ cross border money transfer และ Digital Payment Token Service ได้ในประเทศสิงคโปร์ ทั้งหมดสั้นๆนี้เป็น in principle approval นะครับ เป็นเหมือนกับใบอนุญาตชั่วคราว ทาง Ripple ยังต้องผ่านกระบวนการการตรวจสอบของกลตในสิงคโปร์ก่อนที่จะได้รับใบอนุญาตแบบเต็มรูปแบบอย่างเป็นทางการนะครับ ทั้งนี้ข่าวนี้ถือเป็นข่าวดี สิงคโปร์เราทราบดีเป็นประเทศที่กฎหมายเขารุนแรงกฎหมายเข้มงวดมาก ในสหรัฐอเมริกาสมมุติพบสารเสพติด 15 กรัม 20 กรัมเนี่ยตำรวจบางคนบางรัฐอาจจะไล่เรากลับบ้านไปนอนนะครับ สิงคโปร์นี่ 10 กรัม 20 กรัม คุณอาจจะถูกไล่ไปนอนแบบไม่ต้องตื่นอีกเลยนะครับ แต่เนี่ยในทางตรงกันข้ามสิงคโปร์อ้าแขนรับ Ripple ในขณะที่กลตสหรัฐอเมริกาไล่ Ripple ออกนะครับ บอกเอา Ripple ไปประหารนั่นเพื่อน ก็ว่ากันไปนะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปข่าวที่ 2 นะครับ มาพูดถึงธนาคารที่บริหารสินทรัพย์อยู่ 5.1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ธนาคารของฝรั่งเศสนะครับ ธนาคารที่ชื่อ Caceis Bank ซึ่งล่าสุดเขาเพิ่งได้รับอนุญาตประกอบกิจการด้าน Crypto Custody Service ใบอนุญาตนี้ทำให้ธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง CACEIS เป็นสถาบันการเงินแห่งแรกในฝรั่งเศสที่ได้รับใบอนุญาต เพื่อทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการจัดเก็บสินทรัพย์ดิจิตอลให้กับทั้งสถาบันการเงิน นักลงทุนสถาบันและ Investment Firm ต่างๆ ว้าว นี่ถือเป็นข่าวที่เห็นได้ชัดว่ารายใหญ่ตอนนี้เหมือนเพิ่งตื่นนะครับ ข่าวแบบนี้ทำให้สาย VI ท่ามกลางราคาของคริปโตที่ยังไงก็ต้องมีขึ้นมีลงนะครับ มีเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา แต่มันก็ทำให้เราอุ่นใจขึ้นเยอะนั่นเพื่อน คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ แบงก์ใหญ่ในฝรั่งเศสตอนนี้เปิด Crypto Custody Service ได้รับอนุญาตแล้วนะครับ ข่าวที่ 3 มาพูดถึง Cardano กันนิดนึงนะครับ ข่าวนี้เขาบอกว่า Cardano มีปริมาณ Wallet เพิ่มขึ้น 2,400 Wallet ต่อวันในเดือนมิถุนายน ทำให้ปริมาณ address ของ Cardano นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 4,161,225 address ตรงนี้สั้นๆ หมายความว่าอะไร หมายความว่าท่ามกลางวิกฤต SEC กล่าวหาว่า ADA เป็น Security Exchange ใหญ่ๆ อย่าง Robinhood Delist Matic Delist Solana Delist ADA ตอนนี้ชุมชน Cardano ไม่สนนะครับ Wallet มีปริมาณเพิ่มขึ้น ราคาค่าฟรีที่ถูกชุมชนที่เหนียวแน่นทำให้การแพร่หลายไม่มีการหยุดยั้งนะครับ Cardano เนี่ยผมว่า ไม่นานไม่นานไม่ช้าเราต้องได้เห็น การพุ่งแบบแรงๆนะครับพุ่งขึ้นพุ่งลงไม่รู้แต่ในใจผมเชียร์ให้พุ่งขึ้นนั้นเพื่อนคิดยังไงกับข่าวนี้คอมเมนต์เข้ามานะครับ แน่นอนพูดถึง Cardano นึกถึงป๋า Charles Hoskinson สัปดาห์ที่แล้วเราพูดไปนะป๋า Charles Hoskinson ออกตามล่าหา UFO ในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับแถบปาปัวนิวกินี สัปดาห์ที่แล้วมีการค้นพบสายไฟนะครับทีมงานเขาบอกว่าเป็นสายไฟที่มีวัสดุแปลกมากๆไม่น่าจะมีบนโลกใบนี้นะครับ ล่าสุดมีข่าวว่าทางทีมงานค้นพบ magnetic spirals นะครับ เขาบอกว่าวัตถุนี้เนี่ยสนับสนุนทฤษฎีการระเบิดกลางอากาศจากท้องฟ้าระหว่างดวงดาวที่ไม่ได้มาจากระบบสุริยะของเรา magnetic spirals นะครับมีหน้าตาคล้ายกับไข่มุกเหล็ก ซึ่งพอหลังจากทีมงานตรวจสอบด้วยการเอ็กซเรย์แบบ Fluorescent Analyzer เนี่ย เขาบอกว่าวัตถุนี้เต็มไปด้วยส่วนผสมของธาตุเหล็กแมกนีเซียมและไทเทเนียม แต่ปราศจากธาตุนิกเกิลซึ่งเป็นวัตถุที่ประหลาดมากๆถ้าเปรียบเทียบกับวัตถุที่สร้างขึ้นจากโลกมนุษย์ใบนี้นะครับ นั่นคืออัปเดตล่าสุดของป๋า Charles Hoskinson งบประมาณ 1.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั้นเพื่อนการค้นหาประมาณ 2 อาทิตย์ ตอนนี้เจอลูกปัดเหล็กแล้วนะครับ แต่ก็ป๋า Charles นะครับไปทำบุญนะครับล่าสุดป๋า Charles บอกว่าแกขึ้นฝั่งไปตลาดสดและแกไปเจอ เต่าทะเลที่ยังมีชีวิตอยู่แกก็เลยซื้อมาปล่อยลงทะเลนะครับก็โมทนาสาธุกับป๋า Charles ทีมงานและชาวคณะชุมชน Cardano ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้สั้นๆประมาณนี้นั่นเพื่อนเช่นเคยนะครับกาดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม